วันนี้มาถึงคิวของทาจิสาย offlane นะครับ เรียกว่าเกมนี้ผมจะออกเป็นสายแรงๆไปเลย ด้วย Broken Spear บวกดาบแดง และหนึ่งปาดแบบนี้ โนอีเล่นอย่างสวยครับ จังหวะเคาน์เตอร์ ฟึบฟิกปาดเรียบร้อยครับ กลางเกมก็ damage ถามว่าพลังพูไหมก็ยังครับขาด damage อีกนิดนึง แต่เรียกว่ารั้ง rune ด้วยทั้ง item นะครับที่ออกมา กระโดด 20 damage แรงทุก skill นะครับ แต่ว่าอาจจะยืนยากหน่อย เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้เลยว่ามันจะเล่นลำบากหรือว่าแรงขนาดไหนนะครับ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าทาจินะครับ แล้ววันนี้ตัวที่ผมไม่อยากเล่นที่สุดก็คือทาจิเนี่ยมีเพื่อนขอให้เล่นเป็นสายประมาณว่าสายปาดแรงเลยได้ไหมนะครับ แล้วก็เป็น rune เจาะร้อยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนถามว่า ปัจจุบันทาจิเล่นแล้วเป็นยังไงยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้จริงๆคนขอเข้ามาเยอะมาก แต่ก็ cap ไว้ประมาณนี้นะครับ
ให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืน
rune เจาะร้อยนะครับ ชนเลนกับแพนด้าสายกายภาพก็ต้องรองเท้าเกาะเป็นธรรมดา และเกมนี้เราอาจจะหยาบด้วยที่เป็นเอลดอร์นะครับถ้าเขาได้เล่นต้นเกม เลนผมอาจจะพังได้ เรามาดูกันว่าทำไมมันถึงพังง่ายนะครับ เป็นสาย damage มันอาจจะพังง่ายนะ บอกเลยรับอะไรไม่ค่อยได้มีแต่สายบู๊
วิญญาณของเจ้า
อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมเนาะสำหรับการเวทป่าเขาเอามังกร เดี๋ยวเขาจะเข้า buff ฟ้าเรานะครับ เราก็ชิงเข้า buff ฟ้าเขาต่อเลย มันก็เป็นธรรมเนียมการเวทป่ากันนะครับในช่วงต้นเกม
ข้าคือดาบและโล่
ต้องไปช่วยเพื่อน มันไม่ซิกแซกมาทางนี้ว่ะ แล้วแบบนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาก็ได้วะ เอาก็ได้มา
ลอยไปเลย
ผมกลัวประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะโดน damage นิดๆหน่อยๆ combo ไม่เยอะมาก เลือดเราหายไปเกือบจะตายแล้วนะครับ เมื่อกี้แพนด้าไม่มี ulti ด้วยซ้ำนะ โดน combo ดีเราหายได้เลยนะครับ ปาดมาเลย เฮ้ยจัด ไอตอนนี้เล่นง่ายกว่าเยอะ
เสียงลม
เห็นหน้าแล้วก็ใส่เลยครับ ใส่เลยครับใส่เลยเก็บ stack อีกทีด้านหลัง แล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ปาดไปหนึ่งที
super creep
ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับสำหรับ damage นี่ยังไม่ได้กด ulti นะ
สูญสลาย
เฮ้อ
Dark ของเราถูก
มาแล้วท่านผู้ชม แล้วเราเสีย ulti นี่ เกือบนาทีเลยนะครับ55 56วิ1นาทีสำหรับ RoV นะตอนนี้นานมากนะครับสำหรับเกม MOBA นี่โคตรนานเลยนะ แล้วยิ่งเป็น MOBA mobile แล้วก็ ปกติมันจะ late จบที่ประมาณ 15-20 นาที1นาทีเป็นโคตรนานเลยนะเว้ย
โจมตี
นี่ฮะและนี่คือข้อเสียของ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ทาจิสาย damage นะครับ ไม่มี ulti เล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็รับเลนนะตอนนี้
กลืนกิน
ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ถ้าออกเป็นสายปกติเนาะพวกฟอร์สเคฟ นู่นนี่นั่นนะครับสายแทงนิดนึง แล้วก็ทำอะไรเอเรดอร์ไม่ค่อยได้ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาชิ้นแรก
เสียงลมพัด
อันเนี้ย ซึ่งผมออก Broken Spear มาผมจะบอกเพื่อนว่าชิ้นแรกผมออก Broken Spear มาเพื่อให้ทั้ง skill แรงและตีแรงด้วยนะครับ ขอกันมาขนาดนี้ผมก็ต้องจัดให้ คือปกติผมจะข้ามขั้นไปเป็น Demolisher แล้วก็ดาบแดงเลยนะครับส่วนที่เหลือเป็นของแท้งหมดเลย
ดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
นี่มีพ่วง Broken Spear มาด้วยครับแล้วจังหวะนี้ต้องหลบบ่อแล้วเข้าไปสวน และเข้าไปสวน สวนหนึ่งสวนสอง เลือด 30% แบบนี้ล่วงครับ
Your team has destroyed a tower.
ถือว่าได้อยู่ เห็นความแรงไหมทั้งตอนที่เรากระโดดไปด้วยนะครับ ตอนที่อะไรก็แล้วแต่ซึ่ง skill อ่ะมันมี damage หมดเลย ประมาณนี้ครับ แต่ข้อเสียหลักที่เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วนะครับคือการบ้าน ยากมาก ยากมากถ้าเราไม่มี ulti เพราะ ulti มันนานมากนะครับ เดี๋ยวหัวขึ้นเพื่ออาจจะออกเป็นแบบ content หน่อย Omni Arm เผื่อไว้ขึ้นครับขึ้น Arcane Armor ไว้ครับ แต่รู้สึกว่าเคลียร์ creep อะไรเงี้ยเร็วเพราะว่าตามปกติผมออกสายแท้งเนี่ยมันจะเคลียร์ช้ามากเนี่ย
ของเกาะแห่งหมอก
เลยมาสายนี้ก็ไม่ต้องเก็บ stack มากก็ได้กระโดดอย่างเดียวครับเพราะยิ่งเก็บ stack นานกว่ามันจะลำได้ก็ โอ้กว่าจะชาร์จนู่นนี่นั่นอีกนะครับ การเล่นก็ต้องปรับเปลี่ยนไปสาย damage ก็ใช้ ulti เลยครับ ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราตามด้วยดาบแดงดีกว่านะ ตอนแรกผมคิดว่า Demolisher เอาแรงไปเลยครับ ดึงได้ตาย ไม่เป็นไรครับ โอ้โห กลับบ่อออโต้อย่าปาดอย่าปาด เฮ้ยกลับไปสวนกูบอกเลยไอ้ฮัทกลับไป ส่วนตัวแบก ส่วนตัวแบกดีครับ ต้องเอาตัวแบกฝั่งของข้ามก่อนเนี่ย แต่เมื่อกี้นี่โลจัดเลยแต่มันแยกเป็นแขนงครับไปล่างทีไปบนทีไปกลางทีเนี่ย3คนเลยเมื่อกี้โล ถือว่ามีลูอี้ก็ เล่นได้สวยครับ กลับบ้านไวมาเติมไว
An enemy has been defeated.
โอเคไปช่วยแกลกกันบ้านก่อนนะครับ อย่าไปหาทำกันนะแค่เล่นตอนนี้ผมยังลำบากเลย แต่มันแรงก็แรงก็จริงครับแต่ลำบากมาก แล้วถึงคิวของ เจ้าแล้วมาหรอก เจ้าน่ะเก็บ stack ง่ายเกินไป เจ้าน่ะ แพทเนี้ย นายเก็บ stack ง่ายเกินไปไม่ตาย ตัวแกมันแข็งเหลือเกินเนี่ย กับตัวแท้งๆเขาก็อาจยังปาดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับแต่ตัวบางการันตีเลยไม่แรงจัด ทำคีย์กำยาวๆครับตอนนี้ก็หาตังก่อนได้ดาบแดงเต็มมาแล้วด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นดิบเชอร์เพื่อให้ ขอให้ทาจิได้ยกดาบหน่อยนะครับถ้าผมออกเป็นพวก สายออมนิอาร์มดาบแดงสาย damage ล้วนนะครับผมไม่ได้ยกดาบเพื่อนๆถึงผมจะ ulti เถอะ ถึงผมจะ ulti ก็เถอะไม่ลงมาไม่ทันได้ปาดเลยตายก่อนนะครับ โอ้ไม่มีคลิป กลับก็ได้ เอาเลือดหน่อย โอเคมาป๊บขวาต่อครับ ตอนนี้ก็รีวิวของสุดแล้วนะผมก็รีบหาฟาร์มอยู่เนี่ยครับ ก็พยายามไม่โยนมากเล่นเป็นจังหวะเอา
เสียง
An ally has been defeated.
ของมังกร
1 2 stack 3 stack ไม่เห็นเลือดครับไม่กล้ามอง <laughs> เอาตัวรอดกันนะตอนนี้ เพื่อนเอากลางกันนะเพื่อน ผมว่าถ้าขึ้นขวานะตอนนี้ มันยังขึ้นถามว่า มันขึ้นยากนะครับ ด้วยความที่มันมีอิกกี้ด้วยมีอะไรเคลียร์อย่างนี้เอราดอร์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แพนด้ามันพร้อมเคลียร์กันอยู่แล้วเนาะผมคิดว่าบาเล็กอะ ด้านขวามันอาจจะไม่ได้หรอก
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
ก็เลยไม่ได้ไปกันเอาป้อมกลางไปเนี่ยเมื่อกี้สวยแล้ว
Enemy has been defeated.
สลิมตายแล้วก็ไปโทษเพื่อนฮะ <laughs> ไม่สนใจเราดิก็ ขอลองเทสมา แล้วก็โดดทีครับ ประมาณ ตอนที่เราใช้ ulti ใช่ไหมกระโดดลงมาปึ้มผมยังไม่ได้ปาดนะประมาณ 20% มาหลอกตายเลยเนี่ยครับ โอเคอัปเดตสำหรับ item นะครับตอนนี้ผมออกมาเป็น Debilitation เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ออกออนงานนะผมยืนไม่ได้แน่นอนนะครับ
เพลงของมังกร
จากการที่กระโดดเข้าไป test แล้วจะปาดเอเรนดอร์เนี่ยยังปาดไม่ได้เลยครับ ถ้าสมมติว่าเรา fight 5นะ ไม่มีเวลาให้ปาดครับตายก่อนโคตรบาง
An enemy has been defeated.
อันนี้ก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะผมต้องออกนะครับคือใจผมก็อยากออกเป็น damage แรงสุดนะคอยปาดคอยปาดแต่มันไม่ได้จริงฮะ
คลื่นพัดพา
โอเคไปหลบพุ่มขวาแต่เขาก็เห็นนะ ผมจะไม่สนใจหรอกเพราะว่าผมจะ
เป็นดังบทเพลงของมังกร
โจมตี
สูญสลาย
ออกครับออก ไม่ไหวอ่ะ อันนี้ผมกด Debilitation ด้วยครับ ไม่กด Debilitation ก็อาจจะเหลืองอ่ะ
An enemy has been defeated.
อันนี้ก็จะเรียวๆให้เพื่อนๆเห็นด้วยความลำบากของทาจิในการเล่นสายเทมแบบนี้นะ จะเอาไปเล่นตามผมคิดว่าไม่น่าจะไม่มีใครเอาไปเล่นตามนะครับแรงก็จริงแต่ยืนไม่ได้เลยครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเกาะสะท้อนต่อนะเพื่อให้ยืนกับ carry หรือว่าพวกกายภาพเนี่ยในเลนให้มันง่ายขึ้นนะครับเป็น2 carry ก็เกาะสะท้อนดีอยู่แล้วนะ โอเคเราได้มาแล้วครับเกาะสะท้อน สุดท้ายเป็นเดซิเคอร์แล้วกัน
และโลก
เอาเขียวเลยครับ หายแล้วมัน จุมกรว่ะ กูสวน ไม่ ตัวมันเร็วจริงๆชูวับชูวับพับพับ หลบมาหาเพื่อนก่อนดีกว่าครับ แต่ถือว่า carry สำหรับเอเนดอนหนีได้นี่ก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับเขาไม่กล้าต่อกับเรา แต่เสีย flicker ไปก็ไม่ได้อะไรเมื่อกี้
เป็นดังบทเพลงของ
รักษาชีวิตไว้ได้ตอนนี้ใกล้จะ15 นาทีนะครับ มาทำอะไรกันต่อ แล้ว God Slayer เกิดด้านล่างด้วย นี้ทำบนครับแล้วลงล่าง อันนี้เพื่อนต้องไปทำล่างแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วยกำลังไป
ให้กับดาบของข้า จะถูก
สไลด์อะไรแรงหมดเลยนะสไลด์ ทั้งตีทั้ง skill คือแรงหมดนะครับ คือปกติถ้าเพื่อนๆเล่นทาจิเป็นสายแท้งแล้วก็รูเนี่ยจะเป็น golden อะไรสักอย่างเป็นสายแทงแล้วมันก็จะไม่มี damage เลยเว้นแต่ตอนที่เราออกดาบแดงมาแล้วเนาะสำหรับเซเทมที่เป็น tank damage นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเคลียร์ creep ไวนู่นนี่นั่น มาเรามา อยู่ตรงนี้ได้แล้วแล้วเอลสูอยู่ด้านบนด้วยไง เอาละ เอาละช่างว่าดิเขาก็โดดมาเดี๋ยวเราจะง้างหมัดก่อนนะครับเอ้ยง้างดาบแล้วกูปาด กูเจอเอเลดอร์เพื่อน สไลด์อย่างแรง เรียกได้ว่าล่วง ถอยก่อนดีกว่าครับ
You have defeated
เมื่อกี้เรียกได้ว่าเอราดอร์เข้าทีนะ
Been defeated.
ตายเลยครับ สไลด์โคตรแรงแค่ skill 2นะ โอเค ย้ายมานาทีขึ้นบ้านกันบ้างครับ เราได้ God Slayer ก็ต้อง มันก็ต้องเข้าให้ carry ยิงแล้ว ก็ต้องเข้า carry ยิงแล้ว เฮ้ย
Destroyed a tower.
โอ้โห กูตกรถ กูตกรถ โอเคไม่น่ามีอะไรครับ ป้อมกลางก็ได้แล้วป้อมบนก็ได้เหลือป้อมล่างครับไม่มีคนทำ wave แล้วยังไงเซผมรอแกล็กดึงครับ ไปดีกว่า ทำอะไรก็ไปดีกว่า กลับทำไมวะผมก็งงจะไปยืนตรงนั้น เป็นอารมณ์ชั่ววูบแบบไม่เล่นเหรอกลับดีกว่า
Been defeated.
จังหวะทีนี้ต้องเล่นแล้วฮะ ต้องเล่นแล้วครับผม ฟิกเข้าไปย่ำ
Enemy has been defeated.
เรียบร้อย skill 2 skill 2ยังตาย ปาดสไลด์โคตรแรง ก็ชอบปุ๊บพับเอาให้หมดเอาให้หมด เรียบร้อยครับเกมนี้
Ultimate. An enemy has been defeated.
โอเคเห็นได้ชัดเลยนะว่าสาย damage เนี่ย ไปเล่นฮีโร่ตัวอื่นให้มันทดแทน damage ได้ดีกว่าจ่าย damage ได้เร็วกว่าผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลยแพนด้านะครับเข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตายนะครับกว่าทาจิมันจะง้าง damage แต่ละทีครับ ใกล้ๆตัวมาเลยที่เป็น true damage มาหลอกใน patch นี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันรีวิวอย่าหาทำนะครับอันนี้ผมบอกจริงว่าเล่นยากมากก็ประมาณนี้แล้วกันที่คนของมาโคตรเยอะเลยผมก็ทำใจแบบโอ้โหไม่เล่นยากชิบหาย